ขณะนี้นั่งรถรางไฟฟ้าขึ้นวัดเขาสุกิมนะครับ คืนนี้มาพักที่นี่หนึ่งคืน เคยมาตอนเด็กๆกับพ่อแม่นะครับ มากับคณะรถทัวร์ เหมามาจากอำเภอพานจังหวัดเชียงราย ประมาณ สามสิบสอง ปีก่อนละ นานมาก น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตอนนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประมาณ สามสิบสอง ปีแล้ว นานมากๆ สมัยนั้นรู้สึกจะยังไม่มีระฆัง ยังไม่มีระฆังเรียงห้อยอย่างนี้ทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็สมัยนั้นก็ยังไม่มีราวเหล็กให้มือให้ให้ให้เราจับอยู่ตรงกลาง นานมาก ครับมีต้นไม้ใหญ่ วันนี้มีห้าห้าคน <laughs> ห้าคนขึ้นรถราง
เราสวยเนาะ เลขห้า เลขห้า ทำไมทำไมนาคถึงบวชไม่ได้อ่ะพี่
ฮะ
ทำไมนาคถึงบวชไม่ได้อ่ะ
ไหน
นาคพญานาคอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อาจจะเป็นเพราะเป็นเป็นสัตว์เดรัจฉาน
เพราะอะไรอ่ะ
เราต้องไปศึกษาลึกๆเนาะ
เนาะเออหนูก็จะ
ฟังฟังมาแค่ผิวๆ ศึกษาเรายังศึกษาไม่ลึกซึ้งพอ
คือว่าเขาจะแบบ เขาจะแบบว่าเอานาคอ่ะเป็นทางขึ้นของวัดประตูวัดให้เนาะแล้วก็ เขาเรียกเขาเรียกคนก่อนบวชว่านาคแล้วพี่เนาะ
เหมือนจะเคยได้ยินมีคนเขาเล่าว่าจะบวชแล้ว พอพอหลับไปผลอยหลับไปรุ่งเช้ามาพระที่จะบวชให้ก็มาเห็นว่าเป็นพญานาคไป ก็เลยไม่ได้บวชประมาณนั้น
โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้กลัว
เป็นเรื่องสั้นๆนะ เป็นเรื่องสั้นๆที่เราเล่าฟังมาไม่รู้จริงไหม
แล้ว
แล้วก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนด้วย วัดจะบวชวัดไหนก็ไม่รู้ <laughs> อาจจะเป็นแค่นิทานที่เราฟังต่อๆกันมา
แต่ว่าคงจะมีจริงนะเนาะไม่งั้นเขาคงไม่ ว่าพระเจ้ามีจริงนะพี่ไม่ใช่ป่ะพี่เนาะ
พระเจ้ามีจริงจะอยู่ที่อินเดียไง <laughs>
ได้ เดี๋ยวสวดมนต์ข้ามปีมาสวดไหมพี่ที่เนี่ยไม่ไม่ได้มาเหรอมาไหม
ไม่ไม่ได้มาครับ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วเพิ่งมาเนี่ย ผ่านมาสามสิบประมาณสามสิบสองปีแล้วเพิ่งมา เพิ่งมาครั้งที่สอง
พี่อยู่เชียงรายเหรอ
ครับ
อุ้ย <laughs> พี่รู้จักป้าพี่เบิร์ดไหม
<laughs> เบิร์ดธงชัยเหรอ
รู้จักไหม
ไม่รู้จักไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่ว่าได้ยินว่าอยู่ที่โน่น
<laughs> ไปตามหาเขา
อำเภออะไรก็ไม่รู้
<laughs> หนูล้อเล่นไม่ตามหรอกหนูเล่น
พี่เบิร์ดไปหาพี่ขี้หนูอยู่มั้ง <laughs> หาแม่พี่ขี้หนูอยู่
พี่เบิร์ดจอยนี่ ยังอยู่
<laughs> รถรางรถราง ขึ้นดอย วัดเขาสุกิม ใกล้จะถึงละ
แต่นายยาวมากเลยอ่ะ
มี
สาธุสาธุ
รปภสี่ขาด้วย มีรปภเฝ้าทุกวัน
ฝากดินั่งสารเต้ไปฝากมาเลย
สามร้อยกว่าขั้นมั้งนี่ไม่ได้ไม่ได้เดินนับขึ้นมา
จอดเลยค่ะจอดเลยค่ะดีมากค่ะ
โอเค
โอเค
ถึงแล้วครับ